สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผม วันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนะครับผมและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่ หกร้อยหกสิบห้า กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามนะครับผมไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับผมและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่านะครับผมเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันนะครับพระเครื่องเครื่องรางนะครับผมของสะสมราคาแบ่งปันแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมแล้วชอบใจนะครับผมรับชมแล้วถูกใจสนใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนเลยนะครับผม แอด หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรนะครับ ศูนย์เก้าศูนย์ นะครับผม สามสองห้า หนึ่งศูนย์เก้าหก สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกานะครับผมของทางช่องก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบใจนะครับว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมหลังจากนั้นนะครับก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งนะครับผมก็จะเรียงให้ตั้งแต่หมายเลขที่หนึ่งนะครับผมตรงด้านบนนี้เรียงไปนะครับผมจนถึงหมายเลขสุดท้ายนะครับผมคือหมายเลขที่ ยี่สิบสอง นะครับผมตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผมหลังจากที่จดเป็นหมายเลขที่ถูกใจเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับสังเกตนะครับผมดูตรงชื่อนะครับคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับผมตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข อี พี นะครับเขียนกำกับบอกอยู่นะครับผมเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถพิมพ์ไลน์นะครับผมมาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับผมแล้วก็บอกผมได้เลยนะครับผมว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องนะครับหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน อี พี ไหนนะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรนะครับผมของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางพระทุกองค์นะครับผมสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมขออนุญาตนะครับเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งกันเลยนะครับผมสำหรับรายการที่หนึ่งนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญดวงดีไหว้ครูปีหกเจ็ดนะครับ นี่นะครับผมเป็นชุดสามองค์ต่อโค้ดกรรมการแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับ เหรียญดวงดีนะครับผมหลวงปู่มหาศิลานะครับผมชุดสามองค์นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมซูมกล้องเข้าไปนะครับผมแล้วก็จะลงกล้องนะครับให้พี่ๆได้ดูผิวกันนะครับผมชัดๆเลยนะครับ สำหรับเหรียญดวงดีหมายเลขที่หนึ่งนี้นะครับผมนี่นะครับใน อี พี นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดแบ่งปันให้พร้อมกันสามองค์เลยนะครับผมเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ เก้าร้อยห้าสิบนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญดวงดีนะครับผมหลวงปู่มหาศิลานะครับ นี่นะครับผมลองดูผิวกันได้นะครับพี่ๆสวยมากนะครับผมดวงดีนะครับหลวงปู่มหาศิลานะครับ นี่นะครับผมสวยมากนะครับผม สามองค์นะครับผมเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมเก้าร้อยห้าสิบบาท จะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นองค์ที่สองนะครับผมในชุดนี้นะครับชุดนี้จะมีทั้งหมดสามองค์นะครับพี่ๆราคานี้นะครับผมจะได้พร้อมกันทั้งหมดสามองค์เลยนะครับผมนี่นะครับ สำหรับเหรียญดวงดีไหว้ครูนะครับผมปีหกเจ็ดนะครับ หลวงปู่มหาศิลานะครับผมบารมีนะครับผมสิริจันโทนะครับพี่ๆนี่นะครับ สวยงดงามนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ชมให้ชอบใจนะครับผมชมให้ถูกใจนะครับกันได้เลยนะครับผม ถัดมานะครับผมองค์ที่สามนะครับผมองค์สุดท้ายในชุดนี้นะครับ นี่นะครับผม สวยๆเดิมๆนะครับพี่ๆรายการหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับผมสวยมากนะครับผมรายการนี้นะครับ ถ้าใดสนใจก็รีบติดต่อรีบสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้เลยนะครับ สวยมากนะครับผม ปีสองห้าหกเจ็ดนะครับผมหลวงปู่มหาศิลานะครับ นี่นะครับผม เปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับ เก้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญไหว้ครูนะครับผม ปีหกเจ็ดนะครับถัดมานะครับผมหมายเลขที่สองนะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็น พระฉลองนะครับยี่สิบห้าพุทธศตวรรษนะครับผมนี่นะครับเป็นชุดกรรมการนะครับผมห้าองค์แบบนี้เลยนะครับผมจะมีหลากหลายเนื้อเลยนะครับพี่ๆอันนี้ผมแบ่งปันให้พร้อมกันแบบนี้เลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมพระฉลองพุทธยี่สิบห้าศตวรรษนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลงกล้องให้ดูแต่ละองค์นะครับ อันนี้ขอไปไวนิดนึงนะครับพี่ๆเพราะว่ามีหลาย องค์นะครับมีห้าองค์เลยนะครับผมชุดนี้นะครับ ท่านใดเช่าไปแล้วก็นะครับจะได้รับพร้อมกันทั้งหมดห้ารายการแล้วก็พร้อมกับกล่องเดิมเลยนะครับพี่ๆ ในองค์แรกนะครับผม หากท่านใดนะครับผมรับชมไม่ทันหรือว่าอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะครับองค์ไหนนะครับสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม ชุดนี้คือผมแบ่งปันให้พร้อมกันทั้งหมดเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับดูผิวกันได้เลยนะครับผมสำหรับนะครับพระฉลองนะครับยี่สิบห้านะครับผมพุทธศตวรรษนะครับ ในองค์ที่สองนะครับถัดมาองค์ที่สามนะครับ นี่นะครับผม สวยงดงามมากๆนะครับพี่ๆ หมายเลขนี้นะครับผม ลองดูกันได้นะครับ ถัดมาองค์ที่สี่ครับ นี่นะครับ นี่นะครับผมวันนี้องค์ที่สี่นะครับพี่ๆ สวยตรงตามในคลิปนี้ทุกรายการนะครับผมวันนี้ผมเน้นย้ำให้ตลอดเลยนะครับ ถัดมาองค์ที่ห้าครับผมชุดนี้จะมีห้าองค์นะครับผมวันนี้องค์สุดท้ายในชุดนี้นะครับ แต่ละองค์นะครับผมเนื้อก็จะแตกต่างกันไปนะครับพี่ๆนี่นะครับ นี่พิธีพุทธาภิเษกใหญ่เลยนะครับผม พระฉลองพุทธยี่สิบห้าศตวรรษนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ รายการหมายเลขที่สองนะครับพี่ๆใน อี พี นี้นะครับถัดมานะครับผมหมายเลขสามนะครับผมรายการนี้นะครับ จะเป็นนะครับผมเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับพี่ๆพร้อมกล่องที่ผมได้มาแบบนี้นะครับผมเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับสำหรับหมายเลขสามนี้นะครับผมรายการนี้ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมพระครูยานวิลาสนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อแดงนะครับผมวัดเขาบันไดอิฐนั่นเองนะครับ นี่นะครับ เปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับผม ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับเนื้อทองแดงรมดำนะครับผมหลวงพ่อแดงนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมรายการหมายเลขที่ สามนะครับพี่ๆใน อี พี นี้เลยนะครับ ลองดูกันได้เลยนะครับผมถ้าใครสนใจนะครับผมรีบโทรเข้ามานะครับ นี่นะครับผม สามารถขอดูรูปภาพเพิ่มเติมนะครับผมได้ทุกรายการนะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขที่สี่แล้วนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ ก็จะเป็นนะครับผมเอ่อเหรียญหลวงปู่มหาศิลานะครับเป็นเหนือดวงหนึ่งนะครับพี่ๆเป็นเนื้อทองฝาบาทหรือว่าเนื้อทองทิพย์นั่นเองนะครับ หมายเลขสี่นี้นะครับผมรายการนี้ขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้ในราคา ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ เหรียญนะครับผมเหนือดวงหนึ่งนะครับผมหลวงปู่มหาศิลานะครับ นี่นะครับผมเหนือดวงหนึ่งนะครับพี่ๆห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม ดูผิวกันได้นะครับผมท่านใดชอบใจก็สามารถสอบถามขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้ทุกรายการนะครับ มีให้รับชมนะครับพี่ๆนี่นะครับผมสวยมากนะครับผมองค์นี้นะครับ เปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่ห้าแล้วนะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นปิดตานะครับปิดตามหาลาภนะครับผมหลวงปู่มหาศิลานะครับเป็นปิดตาเนื้อผงนะครับผมองค์สีขาวแบบนี้นะครับ สำหรับหมายเลขห้านี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทนะครับผม นี่นะครับเป็นปิดตามหาลาภนะครับผมหลวงปู่มหาศิลานะครับ แบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม สี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับ สวยงดงามนะครับพี่ๆรายการหมายเลขนี้นะครับ ดูให้ชอบใจนะครับผมดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับ ทุกองค์นะครับผมท่านใดชอบไปแล้วนะครับผมจะได้รับพระ ที่ตรงตามในคลิปวิดีโอทุกรายการนะครับผม หมายเลขนี้หมายเลขที่ห้านะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับถัดมานะครับผมหมายเลขที่หกนะครับปิดตากระหนกข้างหลวงปู่โต๊ะนะครับผมเนื้อลายเสือนะครับองค์นี้เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับหมายเลขที่หกนะครับปิดตาปู่โต๊ะนะครับผมเนื้อลายเสือนะครับผมนี่นะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเลยนะครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่หกนะครับพี่ๆสวยมากนะครับผมรายการนี้นะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับถัดมานะครับผมหมายเลขที่เจ็ดแล้วนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับปิดตานะครับผมมหาเสน่ห์นะครับผมอันนี้เป็นปิดทองกรรมการตรงด้านหน้าด้วยนะครับพี่ๆนี่นะครับเป็นปิดตาเนื้อก้นครกนะครับผมปิดทองกรรมการนะครับองค์นี้นะครับผมเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่เจ็ดนี้นะครับถัดมานะครับผมหมายเลขที่แปดแล้วนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมจะเป็นนะครับผมอ่าอันนี้ผมได้มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเป็นสมเด็จจิตรลดานะครับรายการหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับนำออกมาจากกล่องลงกล้องให้ดูให้ชมกันนะครับผมสำหรับหมายเลขที่แปดนะครับผมสำหรับพระสมเด็จจิตรลดานะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับผมองค์นี้เลยนะครับดูนะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมรายการนี้นะครับห้าร้อยห้าสิบเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับพระสมเด็จจิตรลดานะครับผมพระกำลังแผ่นดินนะครับพี่ๆหมายเลขที่แปดนะครับผมใน อี พี นี้นะครับถัดมานะครับพี่ๆเป็นรายการที่เก้าแล้วนะครับผมอันนี้นะครับอันนี้น่าจะเป็นพระหูยานนะครับพี่ๆนี่นะครับผมรายการนี้อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าปลูกที่ไหนนะครับองค์นี้ผมแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระหูยานนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่เก้านะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับสี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆดูนะครับผมอันนี้อาจจะลงกล้องให้ดูยากนิดนึงนะครับผมเพราะว่าแสงไฟสะท้อนนะครับพี่ๆแต่ถ้าหากท่านใดอยากดูรูปภาพก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมหมายเลขนี้หมายเลขเก้านะครับถัดมานะครับผมหมายเลขที่สิบแล้วนะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นขุนแผนพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้สี่ร้อยบาทนะครับผมด้านหลังจะมีเป็นพระนาคปกด้วยนะครับเจ้าของแกเลี่ยมไปด้วยกันเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับขุนแผนพงพายกุมารหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผมพิมพ์ใหญ่หมายเลขนี้นะครับรายการที่สิบนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับให้ในราคานะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมสี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับพระขุนแผนหลวงปู่ทิมพิมพ์ใหญ่นะครับผมหมายเลขนี้นะครับดูให้ชอบใจนะครับผมดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับพี่ๆสำหรับรายการที่สิบนะครับถัดมานะครับผมหมายเลขสิบเอ็ดครับผมรายการนี้จะเป็นนะครับเหรียญนั่งพานนะครับผมหลวงปู่ทิมองค์นี้นะครับเอาสามร้อยห้าสิบนะครับพี่ๆนี่นะครับผมเหรียญนั่งพานปู่ทิมนะครับผมหมายเลขที่สิบเอ็ดนะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับฉลองอายุครบแปดรอบปีสองห้าหนึ่งแปดนะครับผมนั่งพานหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผมนี่นะครับหมายเลขนี้นะครับผมรายการที่สิบเอ็ดนะครับ วัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ ผิวถือว่ายังสวยนะครับพี่ๆนี่นะครับผม จมูกอาจจะมีโดนนิดนึงนะครับผมอันนี้ผมแบ่งปันให้ในราคานะครับ สามร้อยห้าสิบนะครับผมถัดมานะครับหมายเลขสิบสองครับผมเป็นพระซุ้มกอนะครับผมพระกรุซุ้มกอหมายเลขสิบสองนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทนะครับ สี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆสำหรับพระกรุซุ้มกอนะครับผมหมายเลขที่สิบสองนะครับผมสี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม ถ้าได้สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลขสิบสามนะครับอ๋อสี่ร้อยบาทนะครับสิบสองเมื่อกี้ผมพูดราคาผิดนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับถัดมาครับผมหมายเลขสิบสามครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นปิดตานะครับผมพ่อแก้วนะครับอันนี้เป็นเนื้อโลหะนะครับพี่ๆไม่ใช่เนื้อผงนะครับแต่อีกองค์หนึ่งที่ผมนำมาแบ่งปันให้ด้วยกันก็จะเป็นเนื้อผงนะครับองค์นี้แบ่งปันให้ในราคาสามร้อยห้าสิบนะครับผมสำหรับปิดตาพ่อแก้วนะครับผมวัดเครือวันนะครับเป็นเนื้อโลหะนะครับพี่ๆเก่าๆแบบนี้เลยนะครับผมดูสภาพผิวองค์นี้กันดูได้นะครับอยู่ในเลี่ยมจับขอบโบราณแบบนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบสามนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมนี่นะครับ สามร้อยห้าสิบนะครับถัดมาครับผมหมายเลขสิบสี่แล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นปิดตาพ่อแก้วนะครับผมอันนี้เป็นเนื้อผงคลุกลักนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับผมสำหรับปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับผมวัดเครือวันนะครับองค์นี้นะครับผมเอาสี่ร้อยบาทนะครับผมแต่ถ้าหากสนใจคู่กันนะครับผมกับองค์ก่อนหน้านี้เดี๋ยวผมให้ราคาพิเศษอีกนะครับผมไม่ต้องกังวลนะครับสามารถพูดคุยราคากันได้เลยนะครับผมขอแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบใจนะครับผมดูให้ถูกใจว่าสนใจอยากจะเช่าบูชารายการไหนนะครับหลังจากนั้นจดเป็นหมายเลของค์พระจดเป็นหมายเลข อี พี เพียงเท่านี้ก็สามารถพิมพ์ไลน์นะครับมาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับผมถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สิบห้าแล้วนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับจะเป็นนะครับผมปิดตาปู่เอี่ยมนะครับผมวัดสะพานสูงนะครับผมองค์นี้นะครับสี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับหมายเลขสิบห้านะครับผมสี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับ จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆสำหรับรายการหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบห้านะครับพี่ๆใน อี พี นี้นะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบห้านะครับ ถัดมาครับผมหมายเลขสิบหกนะครับผมรายการนี้นะครับจะเป็นนะครับผมอันนี้เหมือนจะเป็นสมเด็จจิตรลดานะครับแต่เป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับพี่ๆอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับท่านใดสนใจก็เอาไปในราคาสี่ร้อยบาทนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับ แต่ดูลักษณะองค์พระนะครับผม จะคล้ายๆนะครับผมสมเด็จจิตรลดานะครับแต่อันนี้เป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับพี่ๆ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ รายการที่สิบหกนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ถ้าใดถูกใจก็รีบสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขที่สิบเจ็ดแล้วนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมเป็นนะครับผมจอบหลวงพ่อไปนะครับผมหมายเลขที่สิบเจ็ดนะครับ องค์นี้นะครับผมเอาสามร้อยห้าสิบนะครับพี่ๆสำหรับจอบใหญ่หลวงพ่อไปนะครับผมเป็นหล่อโบราณนะครับผมนี่นะครับ เหรียญหล่อโบราณนะครับผมหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับ รายการที่สิบเจ็ดนะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคาสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสามร้อยห้าสิบบาท จัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆสำหรับ หมายเลขนี้นะครับผมรายการที่สิบเจ็ดนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ นี่นะครับผมสวยงดงามมากๆนะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลขสิบแปดแล้วนะครับผมรายการนี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับ เหรียญนะครับพี่ๆนี่นะครับหลวงปู่ศรีนะครับผมรายการนี้นะครับผมปีสองห้าหนึ่งเก้านะครับผมเป็นเนื้อทองแดงนะครับ ดูนะครับผมผิวสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆรายการนี้แบ่งปันให้ในราคานะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับ หมายเลขนี้นะครับผมรายการที่สิบแปดนะครับสี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมวัดเขาถ้ำบุญนาคนะครับ นี่นะครับผมเหรียญหลวงปู่ศรีนะครับผม ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับพี่ๆแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับถัดมานะครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับพี่ๆหมายเลขที่สิบเก้าแล้วนะครับรายการนี้นะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคานะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงพ่อพรหมถาวโรนะครับ หรือว่าหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนั่นเองนะครับพี่ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับผมเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญส่งน้ำนะครับผม นี่นะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่สิบเก้านะครับพี่ๆ ท่านใดสนใจก็รีบติดต่อรีบสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้เลยนะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบแล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะครับผมรายการนี้นะครับองค์นี้เอาสี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อทบปีหนึ่งแปดนะครับหมายเลขที่ยี่สิบนะครับพี่ๆนี่นะครับ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อทบรายการนี้นะครับพี่ๆต่อโค้ดตรงนี้ด้วยนะครับ สี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมรายการที่ยี่สิบนะครับ ท่านใดชอบใจนะครับผมหรือว่าถูกใจก็สอบถามนะครับเข้ามากันได้เลยนะครับพี่ๆสำหรับรายการหมายเลขที่ยี่สิบนะครับผมใน อี พี นี้นะครับเหรียญหลวงพ่อทบนะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับรายการนี้จะเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบนะครับ สำหรับพระสมเด็จนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆสภาพผิวนะครับผมพระสมเด็จองค์นี้นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ถ้าได้ถูกใจนะครับผมรีบติดต่อรีบสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้เลยนะครับผมรายการที่ ยี่สิบเอ็ด นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมผิวสวยมากครับผมองค์นี้นะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขสุดท้ายแล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับจะเป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆมาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมนี่นะครับเป็นเหรียญปี ศูนย์สี่ นะครับผมเหรียญรุ่นแรกนะครับรายการที่ ยี่สิบสอง องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันให้นะครับพี่ๆนะครับผม เอฟ ซี นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆรายการหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับผมดูนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันได้ในราคานะครับผมหกร้อยบาทนะครับผมหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมนี่นะครับ ผิวเหรียญก็สภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆถ้าได้ถูกใจก็รีบสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้เลยนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับผมปีศูนย์สี่นะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับผมนี่นะครับวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทนะครับแบ่งปันให้พร้อมกับกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมที่ผมได้มานะครับ หกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับหรือว่ากดปุ่มติดตามก็อย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจดูแล้วสนใจนะครับอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนเลยนะครับผมแอดหนึ่งเจ็ดสี่นะครับ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรนะครับผม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับเน้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมทางช่องของผมนะครับผมจะส่งพระให้ตรงตามในคลิปวิดีโอทุกรายการนะครับผมท่านใดเช่าบูชารายการไหนไปก็จะได้รับพระรายการนั้นอย่างแน่นอนเลยนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมนะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ